สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ประจำปี 2568 ถ้าใครกลับมาชมคลิปนี้นี่วันนี้เป็นวันปีใหม่ของปี 2568 นะครับ ส่วนทางช่อง YouTube ก็จะเป็นวันที่ 2 นะ ที่ 2 มกราคม แต่ถ้าทางห้องเลขเป็นเรียนรู้นะครับชั้นเรียนก็จะเป็น 2500 ไม่ใช่ที่ก็จะเป็นวันที่ 1พอดีนะครับ กลุ่มเลขเปิดศักราชปีนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มเลขที่ขอมาทางชั้นเรียนนะครับ ก็คือกลุ่มเลข 2461 นะ 2461 ผู้เอกตั้งชื่อว่า ตั้งใจให้เชื่อมโยงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ โอเค 2461 นะครับ ที่มาที่ไปก็ประกอบไปด้วยเลขคู่ 3 คู่นะ ก็มี 2442 4664 แล้วก็ 1661 นะครับ ส่วนถ้าใครอยากชมเลข 3 ตัวนะ กลับไปชมที่กลุ่ม 246 642 แล้วก็ 164461 ได้เลยนะครับ ทั้งเลขคู่และ 3 ตัวเนี่ยครูเอกทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเพื่อเป็นการขยายว่าเอ๊ะกลุ่มนี้มันมาจากตรงไหนแล้วไปตรงไหนได้บ้างอยู่ตรงไหนบางคนเนี่ยมีกลุ่ม 4 ตัวเนี่ยที่ครูเอกรีวิวเฉพาะ 4 ตัวท้ายกับ 4 ตัวหน้า บางทีอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้า อย่างเช่น 2 4 6เนี่ยถ้ามันอยู่แบบกลางๆเลยก็กลับไปดูเลข 3 ตัวนะมันจะได้ง่ายกว่านะครับมันจะได้ง่ายกว่าก็คือไปเยื้องเอาอันนั้นมันจะดูลงรายละเอียด ได้ครอบคลุมนิดนึงขยายเป็นการขยายความ แต่ครูเอกจะไม่ทำหน้ากลางท้ายเหมือน 3 ตัวนะเพราะว่าตำแหน่งมันห่างกันมากวิธีอ่านนะคือมันต้องมาเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ทำในลักษณะของตรงกลางด้วยคือแยกให้ชัดคือด้านหน้ากับด้านหลังนั่นเองนะครับโอเคมา4ตัวเรา2 4 6 1ครับขอพูด พอตั้งชื่อว่าตั้งใจให้เชื่อมโยงเนี่ยพูดถึงใจเนี่ยก็แน่นอนว่าขอพูดถึง4ตัวท้ายนะครับจากชื่อที่ตั้งมานะ คนลงท้ายเลข1ครับ จุดเด่นของคนลงท้ายเลข1เอาจุดเด่นก่อนนะเชื่อมั่นในตัวเองนะครับจิตใจกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแน่วแน่นะครับแต่ข้อด้อยเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในเลขที่1ใน3เลย ในเลขที่ค่อนข้างจะหัวแข็งนะ คือถ้าถามว่า1กับ7เนี่ยคือมันมี2 1ใน2มีอีกเลขหนึ่งคือเลข5แต่เลข5ผมให้อันดับ3 1ใน2เลขที่หัวแข็งที่สุด แต่ความหัวแข็งผมว่ามันสูสีระหว่าง1กับ7 7เนี่ยคือเป็นคนที่รายละเอียดเยอะ ถ้าคุณจะต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรคุณต้องมีดีเทลทุกอย่างเพื่ออธิบายเขา ถามว่าเปลี่ยนไหมก็อาจจะยังไม่เปลี่ยนอยู่ดีเพราะเขาแทบจะรู้ทุกอย่างแต่แค่ คุณต้องมีทฤษฎีที่มันสามารถล้มล้างได้อะ สร้างทฤษฎีขึ้นมาเลยนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเขาถึงจะยอมเปลี่ยนแปลง นะครับนี่คือความเป็น7แต่ถามว่ายอมไหมอาจจะมียอมแต่โอ้โหกว่าจะยอมอ่ะนานอ่ะก็คุยกันเยอะรายละเอียดเยอะนี่คือ7ท้ายนะ มันก็ดูเรื่องมากไป แต่ถ้าเลข1เนี่ย หัวแข็งแบบไม่มีเหตุผลครับเพราะเขาชอบสิ่งคือเขาตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นแบบนั้น ความจุดที่เขาเป็น คือได้ก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนคือถ้าเอาก็คือเอาไม่เอาคือไม่เอาไม่ใช่แบบว่า มานั่งฟังเหตุผลว่าไงคือว่าถามว่า7เนี่ยถามว่าผมว่าหัวแข็งแต่แนวแบบ มันเหตุผลเยอะจนไม่รู้จะไปเปลี่ยนทำไมแต่ถ้า1เนี่ยไม่เปลี่ยนเลย เพราะเขาจะเอาแบบนั้นอยู่แล้ว นี่คือความหัวแข็งของเขาอ่ะคือถ้าคุณไม่ได้อย่างที่เขาตั้งก็ไม่เป็นไรก็ไม่เอาเขาจะไม่มาแบบมานั่งคุยแต่7มันยังคุยนะ แต่มันเยอะไงมันเยอะจนคนที่จะไปเปลี่ยนแปลงนี่มีความรู้สึกแบบนอกจากคุณจะแน่วแน่มากๆอ่ะถึงยอมเปลี่ยนจะเปลี่ยนใจคนเลข7ได้ แต่มันส่วนใหญ่จะไม่ได้หรอกเพราะว่า มันต้องการทุกอย่างอ่ะคุณจะเปลี่ยนอะไร everything พูดมาซินู่นนี่นั่นอ่ะมันก็จะดูยากใช่ไหมมันยากจนแบบคนจะเปลี่ยนอ่ะมันเหนื่อยไปเองแต่ถ้าหนึ่งอ่ะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเลย แต่ว่าคนจะอยากจะเปลี่ยนคนเลขหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกโอเคนะก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาคนเนี้ยชอบหรือไม่ชอบอะไรก็แน่นอน ไม่เอาแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปถามให้เรื่องมากลากมากเรื่องมากลากความอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม นี่คือความหัวแข็งของเลขหนึ่งเป็นอย่างนั้น แต่ข้อดีคือเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา50-50ไปเลยจบ ไม่ต้องไปเสียเวลามาเปลี่ยนใจฉันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นี่คือความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวของเลขหนึ่งความหัวแข็งนี่มันต่างกันนะ แต่คราวนี้ เพื่อเป็นความขยายความเป็นเลขหนึ่งในความเป็นตัวตนของเขานะถ้าด้านด้อยคือแบบหัวแข็งมากๆนะมีความเป็นตึงสูงนะ แนวคิดตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6นะครับ แม้จะเป็นคนที่มองโลกคือเขามีแนวคิดแบบถ้าเกิดว่าเขาเลือกทางนั้นน่ะทางนั้นมันคือโล่งไปเลยอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆคือเขาเลือกแล้วไงสมมุติว่า เด็กคนเนี้ยเป็นเด็กนักเรียนนะที่มี61นะ เขาเลือกจะเรียนวิชาศิลปะ แบบชอบศิลปะ เขาจะไปเต็มที่กับวิชานั้นเลยอย่างมุ่งมั่นอย่างตั้งใจแล้วก็แบบสุดทาง เพราะว่าเขาชอบมาก เขาจะมีจินตนาการในเรื่องศิลปะนี้เต็มที่เลย นี่คือความเป็น61แต่ถ้าถามว่าให้ไปสนใจอย่างอื่นไม่เลยไม่เอา อาจจะเอาบ้างแต่คือถ้ามันไม่มีอะไรที่มันมาทำให้ เลขไอ้วิชาศิลปะเนี่ยทำให้เขาน่าสนใจขยายความศิลปะให้น่าสนใจมากขึ้นเขาก็จะไม่สนใจอย่างเช่นอาจจะมีวิชา คณิตศาสตร์อย่างเงี้ย เขาอาจจะสนใจเพราะว่ามันมีวิธีการมีวิชาการแบบเปลี่ยนแปลง สีอะไรพวกนี้นึกออกไหมการใช้น้ำหนักอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็จะมีบ้างอาจจะสนใจแค่ตรงนั้น แต่จะไม่สนใจพิทาโกรัสแคลคูลัสไม่เอาตรงนั้นจะเอาแค่บางอย่าง นั่นแหละความที่เป็น61จะเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคน61ท้ายเวลาที่สนใจอะไรเนี่ยไปสุดแต่คราวนี้ถ้าไม่สนใจอ่ะ ก็คือไม่ต้องไปถาม ไม่สนใจไม่พอไม่แยแสด้วยไม่แบบเป็นตัวแบบเขาสุดๆอ่ะนี่คือ61นะ ถ้า เลือกแล้วก็ไปยาวถ้าไม่เลือกไม่ไปแล้วแถมก็ไม่ได้มีจินตนาการไปต่อว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นคือเรื่องไม่เยอะเลยอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือ61นะ นี่คือทีเด็ดเพราะฉะนั้นบอกแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่พูดถึงเรื่อง61จะพูดถึงเรื่องของการเงินทองอะไรนะเก็บเงินอยู่อะไรเงี้ย ผมมองอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวพูดถึงการเงินนะผมมองให้มองแบบที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดว่าเขาจะใช้เงินยังไงเขาก็จะใช้ แต่สิ่งที่เขาจะใช้คือใช้ในสิ่งที่เขาชอบจริงๆ พอถามว่า61ใช้เหมือนใช้แต่ใช้ในสิ่งที่ชอบจริงๆแล้วสิ่งนั้นมันแทบจะแบบมันไม่เหมือนใครเลยอย่างเงี้ยบางคนจะมองว่าบางคนไปแอบไปเห็นจังหวะที่เขาซื้ออย่างเงี้ยเขาซื้อโทรศัพท์อย่างเงี้ย เขาซื้อเขาอยากได้ยี่ห้อนี้มากๆเขาก็ซื้อยี่ห้อนี้ ไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหนเขาก็ซื้อ แต่ถ้าถามว่าเขาจะไปมองยี่ห้ออื่นหรือทางเลือกอื่นที่มันจะต้องเสียเงินไหมไม่พูดถึงเลย คือสิ่งที่เขาซื้อคือสิ่งที่เขาใช้คือสิ่งที่มันจะเท่าไหร่ก็ถามว่าเท่าไหร่ก็จ่ายใช่ไหมใช่61จ่ายเพราะฉะนั้นจะบอกว่า61นี้มัธยัสถ์อะไรคือผมมองว่าเป็นแนวของการที่ซื้อหรือใช้จ่ายนั้นอ่ะมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาสูงสุดแล้ว คือเขาอาจจะซื้อแบบโทรศัพท์ไอ้เครื่องที่เขาซื้อเนี่ยอาจจะใช้ไปได้ 7-8 ปีเลยเขาจะไม่ซื้อมันอีก เขาจะโอเคมันเป็นสิ่งจำเป็นเรื่องนี้ก็เรื่องนี้ไปยาวๆ 6-7-8 ปีจนกว่ามันจะพังอะไรเงี้ย จะเป็นคนแบบนั้นแต่ถามว่าจ่ายไม่จ่าย แต่มันก็ทำให้บางทีมองภาพรวมโอเคก็ซื้อที่คือเหมือนมันคุ้มอ่ะต่อให้มันตอนนี้มันจะแพงแค่ไหนแต่มันคุ้มมันใช้ได้ยาวๆแล้วก็ทีเดียวจบ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นสำหรับ61นะนี่คือแนวคิดของคนประมาณนี้ ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข4เขาจะเป็นแบบของเขาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปตลอดเพราะเขารู้สึกว่าพึงใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยเวลาใครถามว่าจะเป็นยังไงจะเอายังไงเขาก็จะบอกแนวทางนี้ที่เขาชอบอยู่ตลอด เป็นคนที่ค่อนข้างจะซื่อสัตย์กับ ความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง ถามว่ายืดหยุ่นกับคนอื่นไหมผมมองว่าไม่นะแต่ถ้าว่ายืดหยุ่นกับตัวเองไหมผมมองว่าถ้าเกิดเขารู้สึกสบายใจอะไรเขาก็จะทำสิ่งนั้นมันก็จะมีความแบบ ชีวิตมันไม่เยอะ ไม่เยอะในมุมของตัวเองนะแต่คนอื่นอาจจะมองเอ้ยนี่มันเยอะทำไมต้องเอาแบบนี้ตลอดอะไรเงี้ย ก็คือคนอื่นก็คือคนอื่นแต่สำหรับตัวเขาเขาสบายใจแบบนี้แล้วเขาจะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ พอมองภาพออกใช่ไหมครับก็จะเป็นคนแบบนี้อยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่า คือเขาไม่ได้คนคิดนานนะบางคนบอก61คิดนานไหม คือถ้าเขาชอบนะไปเลยนะเร็วด้วยแต่ถ้าไม่ชอบ เขาจะคิดเพื่อที่แบบมันจะได้ไม่ต้องแบบไปยุ่งกับคนอื่นหรือว่าไม่ต้องอะไรกับใครเงี้ยก็ไม่ทำเลยดีกว่า ก็ไม่ต้องสนใจ <laughs> ต่อให้ก็เหมือนกับนั่งนิ่งๆอ่ะสมมติไปร่วมงานกับใครแล้วแบบเอ้ยนี่ก็ไปนั่งนิ่งๆแบบก็ไม่ได้โต้แย้งกับเขาอะนะก็คือปล่อยไปใครจะทำอะไรก็ทำอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีมุมที่แบบเอ้ย มันไหวไหมเนี่ย <laughs> เวลาทำงานกับคนอื่นนะแต่ว่า ข้อดีของกลุ่มนี้มันโดนคลี่คลาย โดยตำแหน่งต่อมาคือเลข2ครับ เลข2ก็คือตำแหน่งที่เขาถนัดหรือว่าด้านของการทำงานเขาจะเป็นคนที่ทำงาน ลำดับเป็นขั้นเป็นตอนเป็นดูแล้วแบบมันดูลงตัว แบบไม่มากไม่น้อยก็แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาทำงานกับคนอื่นได้ มันมีตัวนี้เป็นส่วนขยายว่าโอเคที่คุณเป็นแบบนี้ถ้าคุณทำไม่ได้อะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนที่นั่งเฉยๆแต่ไม่ทำแต่ไม่ลาน้ำ มือไม่พายไม่เอาลาน้ำไม่เอาเท้าลาน้ำ สมมุติว่าเขาไม่ชอบในกลุ่มทำงานในกลุ่มเนี้ยเขาไม่ชอบในแนวสไตล์แบบเนี้ย เขาก็จะช่วยในสิ่งที่เขาทำได้เช่นเขาอาจสมมุติว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มนักเรียนด้วยกันเพื่อนแบบนั่งคิดนู่นนี่นั่นวิทยาศาสตร์แล้วเขาไม่ชอบไปก็ชอบศิลปะสมมุตินะ เนี่ย เขาก็จะไม่แบบ ไม่คิดไม่ถึงว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดช่วยแต่ถ้าถามว่าเพื่อนแบบอยากได้หยิบกระดาษหยิบไม้บรรทัดนู่นนี่นั่นให้เราหน่อยถ้าไม่คิดไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งเงี้ยช่วยกันแบบหยิบเอกสารอะไรให้เพื่อนๆหน่อยเขาจะทำแบบนั้น คือไม่ใช่เป็นคนว่าไม่ชอบเลยแต่เขาทำได้ ถึงเขาจะไม่ชอบก็ตามแต่อันนี้คือมุมที่เขาไม่ชอบนะ ไม่ชอบหรือไม่ทำไม่ชอบในสิ่งที่กำลังทำอยู่กับเพื่อนๆนะ เขาก็ยังจะช่วยในสิ่งที่แบบมันไม่ได้ทำให้เขาต้องแบบ ไปนั่งแบบจดจ่อกับสิ่งเหล่านั้นน่ะแต่แค่ช่วยเพื่อนหยิบปากกาดินสอกระดาษอะไรพวกเนี้ยโอเคเขาช่วย เขานั่งกันก็นั่งกับเพื่อนนั่งคุยอาจจะคุยเรื่องอื่นไปบ้างแต่คือเขาจะไม่ได้คุยพาเพื่อนคุยจนเสียเขาจะรู้กาลเทศะอยู่พอสมควรนี่คือด้านเอาแบบ worst case ที่สุดนะ แต่ถ้า สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ทำงานร่วมกับคนอื่น ผมบอกเลยเขาเป็น Mister Everything ในกลุ่มนั้นน่ะ ก็คือทุกอย่างตั้งแต่นำทีม ชวนคุย คิดโปรเจกต์พาทำนู่นนี่นั่นต่างๆเพื่อนว่าไงนู่นนี่นะช่วยทุกคนในทีม แล้วก็เป็นผู้นำในทีมได้ด้วย ประสานงานทุกอย่างคนนั้นทำตรงนี้คนนี้ทำตรงนั้นรู้ทุกเรื่อง นี่นะครับที่ต้องเข้าใจเพราะว่าเลขกลุ่มมันจะไล่แต่แนวคิดการตัดสินใจ คือถ้าเกิดเขาทำงานจุดที่มันมาขยายให้กลุ่มเลขนี้ดูดีคือเขาทำงานกับคนอื่นได้ ถึงแม้ว่าตัวเองจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แต่ที่ไม่ชอบนี่ก็จะไม่ไปลาน้ำคนอื่นนะไม่แก้ขัดขวาง แต่ถ้าชอบเมื่อไหร่โหช่วยทุกคน นี่คือมุมของกลุ่มนี้นะก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับสำหรับกลุ่มนี้ ส่วนด้านหน้าคราวเนี้ย ด้านหน้านี่ทีเด็ดเลยบุคลิกอ่อนหวานดูดียิ้มเก่งยิ้มง่ายพูดจาดีแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านอันนี้เป็นสำหรับผมนะแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มเนี้ยสำหรับผมคือ ก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าสายเสน่ห์ที่ใครๆก็ชอบเหมือนกันถ้าเป็นบุคลิกภายนอกนะหมายถึง4ตัวหน้านะครับอันนี้คือ สำหรับผมก็ เกือบจะ perfect อะในมุมมองของผมนะเพราะตัวตนเขาเป็นไอ้สิ่งที่เป็นแบบ ตัวเขาจริงๆอะคือ61เขาเป็นคนที่คำพูดคำจานี่จะรู้เลยว่าจะต้องพูดอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีทักษะในการพูดจาด้วยว่าจะต้อง อ่ะเราเป็นคนสไตล์เนี้ยพูดประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย แต่ข้อดีอีกข้อหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะเขายิ้มง่ายแล้วดูสนุกสนานร่าเริง ถึงจะชอบถึงตัวตนจะเป็นคนที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ตามเขารู้ว่าจะต้องทำยังไงกับสถานการณ์ไหน ดูดีมากอะนะครับสำหรับกลุ่มเนี้ยสำหรับด้านหน้านะอันนี้ชอบเลยสำหรับด้านหน้าอ่ะโอเคเรื่องต่อไปเมื่อขอเสริมเรื่องนึงเรื่องของการเงินแล้วกันนะครับเรื่องแรกที่เมื่อกี้พูดไปว่าวิธีการใช้จ่ายเป็นยังไง พอเข้าใจนะคนที่จะซื้อหรือไม่ซื้ออะไร ถ้าบริหารจัดการเต็ม10นะผมให้9แต่ถามว่าจ่ายออกมาจ่าย เต็ม10ให้9แต่จ่ายที่จำเป็นมันก็โอเคแต่ถ้าถามว่าแบบมี61ท้ายมัธยัสถ์เลยไหมผมบอกไปแล้วว่ายังไงก็จ่าย ยังไงก็จ่าย <laughs> ครับอาจจะไม่ได้เต็มแต่จ่ายแต่จ่ายแบบที่จำเป็นนะครับส่วนการหาเนี่ยโอ้โหนี่เต็ม10ผมให้10แล้วกัน ผมชอบวิธีการทั้ง2 4 4 6แล้วก็6 1ทั้ง3ทางเนี่ยวิธีการไปหาของเขามันได้ชัวร์ๆ2 4นี้หลากหลาย4 6นี้ยิ่งขยันในการหาเงินส่วน6 1ก็คือเป้าหมายถ้าอยากจะหารายได้จากจุดไหนก็จะได้จุดนั้น เก่ง นะครับเก่งทีเดียวสำหรับกลุ่มเลขนี้ผมให้ 9.5 เต็ม10นะ 9.5 เต็ม10นะครับ <laughs> ชอบนะครับ โอเคนี่คือการเงินส่วนเรื่องความรัก พอมี61หลายคนบอกโอ้ยเลือกยากอย่างที่ผมบอกไปไม่ต่างจากสไตล์การใช้เงินหรืออะไรพวกนี้เลย คือถ้าเขาชอบอ่ะเต็มที่ คนสมมติเขาไปจีบใครแล้วเขาชอบนี่คือเขาโฟกัสมาแล้วไงเขาใส่เต็มที่เลยบุกตะลุยยังไงก็ต้องเป็นแฟนฉันให้ได้เธออะไรเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่ได้โฟกัสหรือเขาไม่ได้ชอบคุณอ่ะ ยังไงเขาก็ไม่เอาอ่ะ <laughs> นึกว่าบอกใช่ไหม เขาเป็นคน จะถามว่าเรื่องมากไหมก็ ไม่มากนะแต่คือก็มันไม่ใช่อ่ะจะต้องไปต่อกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนประมาณนั้นแต่ถ้าใช่นี่คือโอ้โหเต็มที่ครับ ก็ลองพิจารณากันดูว่า จะชอบหรือไม่ชอบคือที่61ที่เขาบอกว่าแต่งงานช้าสำหรับผมผมก็มองว่าที่ก็แต่งงานช้าเพราะเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่หรือว่ามีแฟนช้าอย่างเงี้ย เขาเลือกว่าคนนี้ใช่หรือเปล่า ประมาณนั้นมันอาจจะบางคนก็เปิดใจออกไปอะไรเงี้ยแต่คือ เดี๋ยวผมบอกไปเลยว่าคนเลขเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่มันสเปคใช่นะจบ บางทีก็เห็นแป๊บเดียวคือถ้าดวงมาเจอกันจริงๆจบแป๊บเดียวจบเลยยาว นะครับ แป๊บแป๊บปุ๊บเสร็จเลยอยู่กันยืดเลยประมาณนั้นแต่ถ้าไม่ใช่ต่อให้คบกันนานแค่ไหนเขาจะใช้เวลาในการมองก่อนว่าเหมือนบางทีโดนบังคับหรือว่าแบบ พ่อแม่อะไรเงี้ยเขาจะแบบ ขอดูก่อนขอดูก่อนเนี่ยไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่าไอ้คนที่เนี่ยมันจะใช่ ก็ค่อยว่ากันแต่ถ้าไม่ใช่ก็ ยาวนาน <laughs> นะครับ ถ้าใช่แป๊บเดียว แต่ถ้าไม่ใช่ ผมว่าเลี่ยงดีกว่า อย่าไปยุ่ง <laughs> นะครับ โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันวันนี้วันขึ้นปีใหม่นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีชัย มีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ